พลตรีสามารถมโนรสมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจทหารผ่านศึกพร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและสนับสนุนกำลังพลชุดช่างจิตอาสาพระราชทานดำเนินการซ่อมสร้างบ้านตามโครงการกองทัพบกซ่อมสร้างบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคลให้กับพลทหารสุชาติทองประดิษฐ์ทหารผ่านศึกนอกประจำการณบ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ที่ สี่ ตำบลวังโบดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นผู้ยากไร้มีสภาพความเป็นอยู่ด้านที่พักอาศัยที่มีความทรุดโทรมและยากลำบาก โดยโครงการดังกล่าวได้รับการประสานและสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังโบดสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์และมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก บริจาควัสดุอุปกรณ์ในการจัดสร้างห้องน้ำ